เห็นเสียมบ่แม่นมากวนมันได้มื้อนี้เพี้ยเพี้ยอุปกรณ์เฮาบ่แม่นมาใส่แงบพร้อม
เอาลองเบิ่งมันแม่นแท้บ่ตัวแม่มันเป็นจั่งใดลักษณะตัวถึก
นี่สองตัว
อีหลีบ่
นั่นได้สองตัวเลยนี่
อ่า
โอ้โอ้บ่ทัน
บู๊เสียงกรอบว่าแม่นยำสังกะสีนั่นครับ
ครับ จ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้าพี่น้อง
อ่า สวัสดีครับ สวัสดีจอกสีเทียงเทียงครับพี่น้อง
เห็นเสียมว่าแม่นมากวนมันได้มื้อนี้เพี้ยเพี้ยอุปกรณ์เฮา
เบิ่ง
บ่แม่นมาใส่แงบพร้อม
มาอย่างกัน
มากวนจิปม
อ่ะพี่น้องครับมาเด้อครับ
มากับป้า
กดจิโปนกันพุ่นว่าเรากำลังแต่งตัวส่งเคียงอยู่พี่น้องครับฮะลองเบิ่งมาเป็นตาไดเนาะจิโปมเนาะอืม
หน้าป้า สวัสดีค่ะพนันนะวะ
หาลองเบิ่งครับอืมลองเบิ่งสีหมานเนาะพี่น้องครับจิโปม
ลาว่าไปเบิ่งเห็ดในพะเอามากวนจิปมบ่ได้มาเอาเห็ด
ใช้ขวยมัน
นี่ มันว่าเป็นขวย
มันอุ่นตัวนี้
มันเป็นนั่น กีโปมตัวแม่
ตัวแม่ เอาลองเบิ้งมันแม่นแท้บ่ตัวแม่
จาก
นี่ นะคนละถมพร้อมเด้อ
ถมอยู่
หาแก่พี่น้องครับ
บ่ถมบ่ได้เด้
นี่
ผมก็ก้นที่ทางลงนี่
ฮึ
ทำยาก
ถือจมพร้อม
เอาไปมันเฮาไปกลนมันกลนหยังเฮากะถมเยอะๆโคกอะ
ก้นขามไปเลย ก้นปากว่าก้นฟังผมพี่น้องเลย พอตัวไป
บ่
คือว่าบ่เลิก
อัน ไปเว้าให้ข่อยมันไหม สองสามสี่เที่ยก็ฮอดปะนะ เอา
นั่นดิ
บ่เลยอีหลี
มันบ่สุดเสียหมดนะ นั่น
<laughs> ตัวผู้ ตัวเธอไก่ปุ้ย
มันเป็นจั่งใดลักษณะตัวถึก
นี่
ปีกเหยาะๆอ๋อ
ปีกยอ นั่นลงไป <laughs> บ่
เดี๋ยว จะออกก็คือ อ๋อลองเบิ่ง
ไปข้างหลังก็ได้เอาข้างหน้าก็ดี
ตัวไปเบิ่งน้ำปลาครับ ผูกขึ้นแม่ปะ นี่
จักปูซับอีกตั้งหาก
ตัวผู้อ๋อ
ปูตัวปูติ
ผู้ปีกยอ พี่น้องครับโอ้ยหลายครับโกจิปม เต็มอยู่
เอา มันตายเหรอโอ้
เอา
มันบ่มี
มันออก ซื้อเพิ่งกับตัวละสองบาทพวกนี้มันเท่าตัวธรรมดาเลยพี่น้องนี่ จิโปมจิโปม
มันก็ว่ามีอยู่ในห่มหลายๆไปบุ
ฮึ จะไปอยู่ในแดด
มันถอน แม่นบ่นี่ แม่นบ่ เออสิอยู่
จะไปโจกมัวเด้อ
มันมันบ่ได้เปิด
เอา
ไปแม่
จิโปมอะไรก็คือผูกคักแต่
โอมนั่ง
ตัวผู้กับตัวเมียบ่
นี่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  มึงเนี่ยมึงเนี่ยสองตัว
เฮ้ยอีหลีบ่
เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยไปล่ะ
นั่นแล้วตัวแม่ตัวแม่กับตัวเถิกอีหลี
นั่นได้สองตัวเลยนี่
นั่น น่ะเนาะคือหมานแท้
อุ้ยหมานหมานเลย
ฮึ ครับเนี่ยพี่น้องครับมาเบิ่งผลงานแต่ละคน คุณของฝ่ามันธรรมดาดิ
ถึงเครื่องอยู่ในขวด
เพื่อนแต่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มาเบิ่งของ
เครื่องอยู่ในขวดกระทอกัน
พี่พี่น้องครับ
ฟังของแม่มันสิน
เบิ่ง แม่กินแต่ว่าเบิ่งถ้าเบิ่งผาญี่ปุ่นกัดผาเด้อพี่น้อง
หลายคัก <laughs> เดี๋ยวออกแล้วมันแหบขาข่อยไหม
พี่น้องครับ
ได้หลายเนาะ
นายคนบ่เด็ดขานี่
เอา
สั่นลงพี่น้อง
หมดไป
บ่
สิ โอ้พี่น้อง โอ้ยอันแหยบหมาเหนียวไว้เนี่ยเด้อแต่คนอีก
ควรฟาด
อ่าตัวพี่น้อง
อลังการครับ
โอ้ เนี่ย โอ้บ่ทันได้อันนี้เด้อ
ท่านเดียวนั้นมาเบิ่งเจอครับ
โอ้ อันนี้ก็ใส่ขี้ด้วย
ใส่ขี้
ใส่ขี้เราจะทำยังไงกิน
ทอดกรอบๆแล้วก็โห้ยรสดีจีกับตำบักหุ่งเอ้ย
ทอดพอขอด โอ้ยแซ่บเด้เนาะ
เอิ้นหาพ่อหาแม่เพิ่นแล้ว
บ่ บ่เมนูหยังก็แซ่บเด้ปุ๋ยบางคนเพิ่นก็มักป่น
จิโปม ร่างหมองนี้คู่หาได้อพี่น้อง อีกร่างหมองตัวละสามบาท
ตัวละสามบาทสองบาทก็ว่ากันไป
แมน แมน
อันจิโปมโคกตัวละสองบาทอันจิโปมหน้าตัวละห้าบาท
อันนี้จิ
มาปุ๋ยล้อไข่
มันดากต้น
<laughs> เราบอกไปซื่อๆดอกว่าพี่น้อง
มันดากต้นเนาะกัน
มัน มันบ่ได้ขายเด้อจ้านี่
เบิ่งเนี่ยจิโปมท้องหน้ามันดากต้น
หมายถึงว่าเฮา บ่บ่แม่นว่าอันมันดอกบ่ว่าผิดเฮาบ่ได้ขายเด้อจ้า
มาเฮ็ดกิน
แม่นเฮามาเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเฮากลมาพอได้อยู่ได้กินเด้อ
อืม
พอได้ใส่เลี้ยงใส่ง่ายสอง เฮียนสามเฮียนสี่เฮียนก็ว่าไป
หาเฮียนก็ว่าไป
พี่น้องเฮา เป็นดงๆอยู่ ขัวอัน นี่แล้วแล้วพี่น้องใส่ใส่ขี้ออกแล้วสิมาต้ม ต้มเอาน้ำมัน ขิวมันออกก่อนจังสิไปอันทอด
เอามันคิวติย่ำนี่
แม่นมันอันคือจังอันแม่ง แม่งเหลี่ยมไหม
ก็หลายครับพี่น้อง
เขาต้องต้มน้ำมัน อิหยังก็เขาออกเปิดไหมน้ำดำๆมันออกไหม
อืม
แม่นเขาใส่ใส่ขี้ออกแล้วเขาก็ต้องต้มออกลวกออกไหม
น้ำขม
แม่นมันบ่ขมดอกแต่ว่าน้ำเป็นน้ำแดงๆอันไหม
อืมน้ำขี้มันบ่
น้ำน้ำขี้น้ำเหนียวมัน เขาล้างออกดีสะอาดแล้วล่ะพี่น้องทอดเลยก็ได้แต่ว่าเฮาเฮาต้องเฮาอยากต้มออกก่อนไหม
ผู้ใดบ่ต้มก็ได้
บ่ต้มก็ได้ก็แล้วแต่แต่ว่านี่เฮา เฮาต้ม
อืม
แม่นต้มออกคือจังแมงกินนู่นเหลี่ยมนั่นน่ะเฮาก็ต้มออกแล้วเฮาจังไปทอดมันแซ่บ
มันขาวๆนี่มันเด้อพี่น้อง
ยังบ่มีกลิ่นนั่นแหม
น้องครับต้มเรียบร้อย
เอาหอมแล้วบัดนี้
ขนาดบ่ได้ใส่หยังก็หอม
แม่น
หอมปาดมันไหม
หอมแบบจิปมตัวนี้เอ้าตัวนี้ได้ใส่หรือบ่ใส่
คุณ
โอ้ใส่อยู่
ใส่อยู่
ใส่อยู่
หม้อบานเนาะ
มันหักใส่บ่หมด
อ๋อเรามืออาชีพเนาะเราใส่ทีละสามตัวทีเดียว
เอาบัดนี้เฮาไปทอด น้ำมัน
น้ำมันเซาดินเด้อ พูด
โอ้ย
ปลา งามจ้ะ
งามบ่
โอ้พี่น้องครับพี่น้อง กรอบเรียบร้อยแล้ว
พอแล้วเนาะ
เอาใส่จานแล้ว
พอแล้ว
พูดโอ้
บัดนี้เราก็สิไปโรยรสดี
ที่ปูมเลยพี่น้องป่ะ
นั่นเด้กรอบไปเด้
ตกโอ
บางคนเพิ่นบ่มัก
้
ทอดกรอบเพิ่นก็มัก
หัวก็
ขั่ว
คั่วก็ได้
พอแล้ว
ป่นก็ได้
หมกก็ได้ป่นก็ได้แกงใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บ
หมกใส่หยวกก็แซ่บ
หมกใส่หยวกก็แซ่บ
นี่
นี่ได้ทุกอย่างทุกเมนู แกงใส่ บักบวบก็แซ่บ
ต้มส้มซดน้ำก็แซ่บ
แม่นอิหยังที่หลังที่หลังค่ะ
ที่ร้านป้า
เดี๋ยว
เราอย่าลุงเราตัวแกเราฟังห้องอย่างเงี้ย
เรียนจะ
พี่น้องครับ
เนาะ
เอาผู้ใดสิชิมเนาะบัดนี้พี่น้องเลย
เพื่อนทันได้พ่นมึงล่ะ
เฮ้ยข่อยเนี่ยเดี๋ยวเมียนเลยแล้วเนี่ย อืมกรอบครับ
นี่ละไม่เสีย
กินครับพี่น้อง
ใบบักกูด
โอ้
ทอด
หายดีๆละ อืม
<laughs> แหนบเลยลุง
เป็นตาแซ่บปานนี้ติ
อืม
จับขาจุ่มเลย
อ๋อ
กรอบ
จิ้มมึงเนี่ยลุง
ยายข้าเขียวเด้อ
อืม
ขาดีดมัน
ยำดีๆนะ
บูเสียงกรอบว่ามันยำสังกะจี อ้วน
จับบ่
โอ้แซ่บแซ่บ
ยกโป๊ะ
โอ้นั่น
เป็นคนอยู่ได้เนาะลุงเนาะ
แซ่บ
อืม
มันเป็นแต่ว่าขัน
กิโปมมานี่แซ่บตัวนี้ไหม
เป็นมวย <laughs> เป็นตะบักขานแล้ววะ <laughs> บอกผู้คนหรือบอกผู้ชิม แซ่บๆแล้ว
ใบบักมะกรูด
โอ้
ไปกินกับทอดจิโปมแซ่บ
อันนี้ย่ายหัวมานำเนาะ
ไปเอาละ
มาดูดีซีมเบิ่งอันนี้ลูกมันใบใหม่สมุนไพร
ใหม่ๆยังเด็ เอาลุง
ใบมะกรูดเอาซีมเบิ่งลุง
เอาซิมซิม
เตรียมไหมนะ กินกับอันนี้
หวานบ่ล่ะ
อ่อนอยู่
พูด
เออโอ้
เชียว
โอ
ย
ดีครับ
้ยอย่าคือว่าแนวอื่นนะล่ะเนี่ยอืม อืม พูด
กินเข้ากันปะ
อืมเดี๋ยวเนี่ย
แซ่บด้วยเนาะ
เนี่ย
อืม
เอานี่พันหนึ่งแสบเลยลุงพูด
เข้ากันมา
เฮ้ย
โอ้ อย่าขานได้ผู้ไปก้นว่าว่ะ
กินไหม อย่าขันได้
ไปกับพื้น
นี่เขาไหม
อย่าสะขัน
แซ่บๆนี่กับ
เอา
ฟ้า
เขาไหม
ไม่ได้กินของ
เมียนเมียนงาม
ได้เขาไหมแล้วเด้นี่ได้กินเขาไหมแล้ว
ใหม่
โอ้
นี่เอาเขาไหมมาให้กินนี่กินเขาไหมครับเอา
อ่า พูด
แม่นตัวได้ไหม
ปั่นไหน ปั่นไหนก็ได้หน่อยเลย
ไม่ยังกระสางเอาลุงเนาะว่าแต่แสบ
อืม แม่นตัวได้ไหม
ไปเอาไปทางคุณเขา
อ่า มาเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ทอด
เขาเก่าดอกนะ
มามามากินน้ำกัน
จีโป้มกรอบๆครับตำหุ่งครับพี่น้องกรอบทอดใบหูดครับพี่น้องนะ
เฮ้ยนี่ล่ะหามาแล้วก็มากินเลย
มามาพี่น้องมา มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับพี่น้องครับ
มาเด้อพี่น้อง
เจ้าไป
อ่า
มาเด้อจ้ามาเด้อ
ระวังผ่าน
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
จีโปม
เอาไปทางคุณ
กี่ปมกัด
จีโปมเด้อจีโปมกัดผ่า
กี่ปมกัดขาข่อย
ซ้ำพ่อบ่ได้ใส่อันเกลือหลายมันล่ะ
ฮึ เด้
ไม่ใส่
อืมมันเส้น
อ
เกียร์สั่ง
เสียบเลยว่ะ
เอาพันเลยลุงพันตัวจีโปม
แบบ
น้องเบิ่ง อ่ะอย่าเปิดตัวได้
อืมมันก็เป็น
โอ้ย
พันเดียว
เจ้าเจ้า
อย่างนั้น
พันเลยลุงลองเบิ่ง พ่น
เบิ่งขามันกอปากแล้ว
มันกรอบดี
อืมมันกรอบเลยพ่น
อืม
อืม
มาเด้อจ้ามาเด้อ
กรอบกรอบ
อืม
อย่าขาดเด้อไปกวนมืออื่น
อืม
ว่าผู้ลากก้นแล้วข้างล่างอย่างนี้แล้ววะ <laughs> อืม
มามาพี่น้องมากินน้ำกันนี่
อืม แซ่บครับ จิโปม
อืมตะของ
อืมแซ่บคือลุงหวายสุดเลย อืม
กรอบเลย
จะขาดในหมู่ไปกวน อืม
บ่ขันพี่น้อง
ไม่เยอะ ไม่เยอะ
เราจะมีหู อืม
สุดยอดเลย เมนูเด็ด ฝากพี่ต้นน้อง เอาจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบนึงครับพี่น้องเป็นคนจิโป้น้ำกันครับสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
พี่น้องเด้อจ้ะ จ้า